สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย หลังจากเวลาผ่านไปนานจิวจือสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วนางก็พูดว่าในที่สุดก็เสร็จแล้วโลหะสีเงินขาวก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นวงแหวนเวทสี่เหลี่ยมแล้วเส้นแนวนอนและแนวตั้งบนวงแหวนเวทนั้นแม่นยำและเป็นระเบียบและฮั่วหวีเฮาไม่เชื่อแน่ว่ามันจะถูกแกะสลักด้วยมือถ้าหากว่าเขาไม่เห็นกับตาแต่ฮั่วหวีเฮาก็เอ่ยถามไปว่าทำไมท่านไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือล่ะฮั่วหวีเฮาพูดเป็นครั้งแรกหลังจากที่นางทำงานเสร็จจิวจือสะดุ้งอย่างเห็นได้ชัดร่างกายของนางระเบิดแสงสีแดงออกมาทันทีและส้มจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกโยนไปทางฮั่วหวีเฮาส้มปลิวว่อนไปในอากาศราวกับพายุทอร์นาโดฮั่วหวีเฮาไม่คิดว่านางจะมีปฏิกิริยาที่รุนแรงเช่นนี้แต่สัญชาตญาณการต่อสู้ของเขาทำให้เขาตอบสนองโดยไม่รู้ตัวคริสตัลที่เหมือนเพชรปกคลุมทั่วร่างกายของเขาผลกระทบที่บ้าคลั่งของส้มไม่สามารถทำให้เขาถอยกลับไปได้แม้แต่ครึ่งก้าวส้มสะท้อนกลับไปด้วยจักรพรรดิเหมันป้องกายและกระจัดกระจายไปในทิศทางต่างๆลูกม่านตาของฮั่วหวีเฮาขยายใหญ่ขึ้นทันทีเมื่อเขารู้ว่ามีส้มมากกว่า10ลูกติดอยู่กับตัวเขาอย่างเงียบๆวิกฤตการณ์ที่รุนแรงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนก็เกิดขึ้นเขาตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเนื่องจากประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมของเขาแสงสีเขียวมรกตสองประกายและมีเงากระพริบอยู่ด้านหลังของเขาชั้นแสงสีเขียวมรกตแพร่กระจายออกไปด้านนอกโดยมีร่างของเขาอยู่ตรงกลางก่อนที่จะถูกถอนออกทันทีทุกอย่างในบริเวณ4 เมตรถูกแช่แข็งจิวจือได้หันกลับมาแล้วและมองไปที่ฮั่วหวีเฮาด้วยสีหน้าประหลาดใจส้มที่หมุนวนอยู่ในอากาศหยุดนิ่งและยังคงอยู่ในความเงียบแปลกๆและส้มก็หล่นลงสู่พื้นพวกมันส่งเสียงแตกเหมือนดอกไม้ไฟเมื่อกระทบกับพื้นเหมือนกับว่าหินกระแทกพื้นฮั่วหวีเฮาก็สแกนร่างกายของเขาก่อนมีส้มมากกว่า10ลูกติดอยู่บนเกาะจักรพรรดิเหมันแต่ว่าพวกมันทั้งหมดกลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดเล็กและความสามารถดั้งเดิมของมันถูกขจัดออกไปโดยน้ำแข็งขั้นสูงสุดเขาบีบหนึ่งในนั้นและพบว่าผิวของส้มนั้นนุ่มและอ่อนนุ่มราวกับส้มจริงเขาจึงใช้พลังจิตตรวจจับของเขาและพบว่าในส้มนี้มีวงแหวนเวทที่ซับซ้อนซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าอาวุธวิญญาณระดับ4เลยและยังมีวงแหวนเวทที่รวบรวมพลังงานขนาดเล็กอีกด้วยพลังงานที่อยู่ในนั้นถูกแช่แข็งทำให้อย่างนั้นแล้วก็เขาก็ไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิญญาณยุทธสายอาหารของนางนั้นเหมือนกับชื่อของนางวิญญาณยุทธสายอาหารของนางนั้นไม่ได้มีพลังโจมตีอะไรมากนักแต่มันก็ทำให้เข้าใจผิดอย่างไม่น่าเชื่อเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างคาดไม่ถึงถ้าหากประสาทสัมผัสของเขาไม่เฉียบแหลมพอถ้าหากอาวุธวิญญาณระดับ40ชิ้นระเบิดขึ้นบนร่างกายของเขาในเวลาเดียวกันแม้แต่จักรพรรดิเหมันป้องกายของเขาก็ยังไม่สามารถรับได้แน่นอนว่ามันเป็นไปได้ว่าจิวจือจะหยุดสิ่งที่นางทำเมื่อรู้ว่าเป็นเขาอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาจะไม่ยอมเสี่ยงโชคด้วยชีวิตของเขาในเรื่องนี้เขาสายร่างของเขาและส้มทั้ง10ก็หล่นออกมาฮั่วหวีเฮาใช้ทักษะเรียนสงมังกรเพื่อจับพวกมันอย่างระมัดระวังก่อนที่จะนำมันไปวางบนโต๊ะที่อยู่ไกลออกไปฮั่วหวีเฮาวางมือขวาของเขาลงบนไหล่ของจิวจือและพลังงานน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่ปล่อยออกมาจากเขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์ก็ค่อยๆถูกถอนออกไปจิวจือเป็นราชาวิญญาณ5วงแหวนแต่ต้องใช้เวลาประมาณ15นาทีในการลบล้างผลกระทบด้วยตัวเองและนี่เป็นเพียงตอนที่ฮั่วหวีเฮาใช้เขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์โดยไม่ได้ใช้พลังวิญญาณมากเพราะนึกถึงความปลอดภัยของนางหนาวมากจิวจือตัวสั่นร่างที่มีเสน่ห์ของนางก็สั่นเล็กน้อยก่อนที่นางจะนั่งลงริมฝีปากสีแดงที่อ่อนนุ่มของนางกลายเป็นสีฟ้า และการแสดงออกที่โกรธเคืองในดวงตาของนางก็ทำให้ฮั่วหวีเฮาตกใจเล็กน้อยจิวจิวพูดอย่างโกรธเคืองว่าเจ้าทำอะไรของเจ้าฮั่วหวีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าจะไม่ทำอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ตอบโต้อย่างรุนแรงจิวจิวคำรามด้วยความโกรธและชี้นิ้วไปที่จมูกของฮั่วหวีเฮาฝากไว้ก่อนเถอะทันใดนั้นนางก็หยิบวงแหวนเวทที่นางเพิ่งสร้างเสร็จขึ้นมาหันหลังกลับและจากไปอย่างโกรธเคืองฮั่วหวีเฮาแตะจมูกของเขาและรู้สึกทำอะไรไม่ถูกเขาไม่ต้องการทำให้ศิษย์พี่หญิงของเขาคนนี้โกรธเคืองแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะไม่ต่อต้านในสถานการณ์ในตอนนี้เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงทุกนาทีหลังจากทานอาหารเบาๆที่โรงอาหารแล้วเขาก็กลับไปที่หอพักและเริ่มนั่งสมาธิทันที3วันผ่านไปอย่างรวดเร็วในช่วง2-3วันนี้ฮั่วหวีเฮาได้รับคำแนะนำอย่างพิถีพิถันจากเซียนจิวเหวินเกี่ยวกับหลักการและแนวความคิดอย่างไรก็ตามหลังจากวันแรกเขาไม่เห็นจิวจืออีกเลยราวกับว่าจิวจือหายตัวไปอย่างไรอย่างนั้นเช้าวันที่4ฮั่วหวีเฮาได้มาถึงแต่เช้าตรู่และเมื่อมาถึงก็เริ่มทำความสะอาดห้องทดลองเมื่อเขามาถึงเขาทำอย่างนี้ตั้งแต่วันที่2และในตอนนี้เขาได้ทำความสะอาดไปถึงครึ่งทางแล้วจู่ๆประตูห้องทดลองก็ถูกเปิดออกฮั่วหวีเฮาก็สงสัยว่าทำไมวันนี้อาจารย์เซียนถึงได้มาแต่เช้าแต่ทว่าสิ่งที่เป็นไม่ใช่อย่างนั้นมีคน4คนก้าวเข้ามาจากด้านนอกหนึ่งในนั้นก็คือจิวจือส่วนว่าคนที่ยืนอยู่หน้ากลุ่มคือชายหนุ่มร่างใหญ่เขาสูงอย่างน้อย2เมตรร่างกายกำยำแข็งแรงเทียบได้กับเหือไส้โถแม้แต่ผิวของเขาก็ยังเป็นสีแทนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงในจักรวรรดิสุริยันจันทราผมของชายหนุ่มผู้นี้เป็นสีน้ำตาลและสั้นดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยพลังและมีกล้ามเนื้อที่หนาแน่นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีรูปร่างเล็กยืนอยู่ข้างหลังเขานางไม่ได้สวยเท่ากับจิวจือแต่ว่านางมีเสน่ห์น่ารักและสูงประมาณ160เซนติเมตรดวงตาของนางเต็มไปด้วยชีวิตและความดุร้ายและยังมีแววตาที่ข่มขู่เล็กน้อยคนที่3เป็นผู้ชายและเขาก็สูงผอมเพรียวเขาสูงกว่าฮั่วหวีเฮาเล็กน้อยมีผมสีทองยาวพาดไหล่จมูกของเขาสูงและแหลมคมดวงตาสีฟ้าของเขาลึกแต่ว่ามีชีวิตชีวาและรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาก็เหมาะสมกับจิวจือที่อยู่ข้างหลังเขาฮั่วหวีเฮาหยุดสิ่งที่เขาทำอยู่ในทันทีเมื่อพวกเขามาถึงเขาและกล่าวด้วยความเคารพว่ายินดีที่ได้พบอีกครั้งศิษย์พี่จิวจือพวกท่านคงเป็นศิษย์พี่ของข้ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนข้าชื่อว่าหวีเฮาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใหม่เขาเพิ่งพูดจบประโยคก็พอดีกับเสียงแหลมของเด็กหญิงตัวเล็กๆดังขึ้นพอแล้วกับพิธีของเจ้าใครคือศิษย์พี่ของเจ้าและขอให้เจ้าเรียกพวกเราอย่างนั้นหรือขณะที่นางพูดนางก็เดินไปหาฮั่วหวีเฮาแล้วและวางมือไว้บนเอวของนางซึ่งมีท่าทางดูเอาแต่ใจและเคร่งขรึมฮั่วหวีเฮายิ้มและพูดว่าแล้วข้าควรเรียกพวกท่านว่าอะไร หญิงสาวตัวเล็กๆอึ้งไปอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นท่าทางที่ดุร้ายของนางก็สลายไปในทันทีนางพูดว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นเลยแค่อนุญาตให้เจ้าเข้ามาในห้องทดลองนี้ฮั่วหวีเฮาตอบอย่างขบขันว่าแน่นอนต้องเป็นอาจารย์เซียนหญิงสาวตัวเล็กๆคำควรพูดว่าเรายังไม่ได้ตกลงกันนะนี่เป็นพื้นที่เรียนร่วมกันตามข้ามาข้างนอกหน่อยสิข้ามีอะไรจะถามเจ้าขณะที่นางพูดนางก็ชี้ไปที่ประตูฮั่วหวีเฮาถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าจะทำอะไรเด็กหญิงตัวเล็กๆพูดว่าออกมาแล้วเจ้าจะรู้นางเดินนำหน้าออกไปด้านนอกขณะที่นางพูดฮั่วหวีเฮาไม่รู้ว่านางกำลังจะทำอะไรแต่ว่าเมื่อพิจารณาจากท่าทางของนางแล้วมันอาจไม่ใช่เรื่องดีอย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการที่จะเป็นปรปักษ์กับศิษย์พี่ของเขาในช่วง2-3วันแรกที่อยู่ที่นี่ดังนั้นเขาจึงเดินตามนางออกไปส่วนว่าอีก3คนจ้องมองมาที่เขาอย่างไร้ความรู้สึกเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังรังเกียจเขาหญิงสาวตัวเล็กๆเดินออกมาจากห้องทดลองและชี้ไปที่กำแพงข้างทางเดินพูดว่าเจ้าไปอยู่ที่นั่นฮั่วหวีเฮาทำตามคำแนะนำของนางแล้วถามว่าท่านต้องการจะพูดอะไรกับข้าหญิงสาวตัวเล็กๆพูดว่าแค่ต้องการบอกเจ้าว่าเจ้าไม่มีค่าพอที่จะเข้าไปในห้องทดลองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเราถ้าหากว่าเจ้าทำอีกครั้งต่อไป เราจะสั่งสอนเจ้าเข้าใจไหมว่าหวีเฮาขมวดคิ้วเขาต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าเด็กสาวก็รีบก้าวถอยหลังและเข้าไปในห้องทดลองพร้อมกับปิดประตูนี่เจ้าว่าหวีเฮามีความอดทนและความสงบนิ่งที่น่าประทับใจแต่ว่าเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขุ่นเคืองใจเขารีบก้าวไปด้านหน้าและใส่การ์ดที่แขวนอยู่หน้าอกลูดประตูห้องขณะที่เขาเตรียมที่จะให้เหตุผลกับพวกเขาข้างในการแสดงออกของฮั่วหวีเฮาเริ่มเคร่งขรึมขึ้นทันทีดวงตาของเขาหลีลงเล็กน้อยและมีแสงเย็นวาบผ่านดวงตาของเขาเขาพึมพำในใจว่าข้าแค่อยากเรียนที่นี่แต่พวกท่านก็ยังบังคับข้าให้ลงมือฮั่วหวีเฮารู้ว่าทางที่ดีสำหรับเขาคือการไปหาเซียนจือเหวินและปล่อยให้อาจารย์ของเขาแก้ไขสถานการณ์ของเขาอย่างไรก็ตามเขารู้ว่าการทำเช่นนั้นจะหมายถึงการก้มหัวให้กับพวกเขาทั้งสี่ช่วงเวลาแห่งความขี้ขลาดตาเขาเช่นนั้นอาจจะนำไปสู่การถูกกลั่นแกล้งมากขึ้นในอนาคตถ้าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นเขาจะมุ่งเน้นไปที่การเรียนได้อย่างไรเขาถอนหายใจและพึมพำออกมาว่าพวกเจ้าบังคับให้ข้าลงมือเขายกมือขวาขึ้นเมื่อเขาพูดจบและกดไปที่ประตูห้องทดลองแสงสีทองอ่อนส่องประกายขึ้นในดวงตาของเขาและวงแหวนวิญญาณสีขาวสีม่วงและสีดำซึ่งเป็นการรวมกันที่แปลกประหลาดได้ค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้เท้าของเขานี่คือสีที่แท้จริงของวงแหวนเนตรวิญญาณของเขาแต่ไม่ว่าคนอื่นจะเชื่อหรือไม่วันนี้เป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปเพราะท้ายที่สุดแล้วมีคนไม่มากนักที่จะเชื่อว่าวงแหวนวิญญาณของตัวเองสามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเซียนจิเหวินเคยถามฮั่วหวีเฮาว่าเขาสามารถใช้พลังจิตตรวจจับของเขาเพื่อสำรวจวัตถุที่เป็นโลหะได้หรือไม่ซึ่งฮั่วหวีเฮาตอบว่าเขาทำได้แต่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนี่เป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ที่เขาทำได้ในช่วง2 ปีของการฝึกฝนของพลังจิตตรวจจับของเขาและเขาก็ตั้งชื่อให้กับมันว่าทักษะเน้นเฉพาะจุดเขาสามารถมุ่งเน้นพลังไปที่จุดเดียวเพื่อเพิ่มพลังในการเจาะและความสามารถในการวิเคราะห์ไปสู่ระดับที่น่ากลัวอย่างแท้จริงเป้าหมายที่เลือกของฮั่วหวีเฮาคือเครื่องควบคุมวิญญาณของห้องปฏิบัติการสายตาของเขาเพ่งไปที่จุดเดียวเขายกมือขวาขึ้นและชี้นิ้วไปที่จุดหนึ่งแสงสีทองเข้มเป็นประกายวูบวาบขึ้นและใบมีดคมก็งอกออกมาจากปลายนิ้วเขาและเจาะเข้าไปในประตูโลหะต้องยอมรับว่าโรงเรียนสุริยันจันทราไม่ได้ห่วงกลไกที่พวกเขาใช้เพื่อปกป้องห้องปฏิบัติการของพวกเขาประตูหนาอย่างน้อยครึ่งฟุตและแข็งแกร่งอย่างมากว่าหวีเฮามีความสามารถในการพังมันลงได้แต่มันจะต้องใช้พลังวิญญาณมากเกินไปในการทำเช่นนั้นเขายังมีหลายสิ่งที่เขาต้องทำหลังจากนี้ดังนั้นเขาจึงไม่อยากเสียพลังงานมากเกินไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่กรงเล็บทองของเขาจะเจาะผ่านโลหะผสมที่แข็งแกร่งเช่นนี้กรงเล็บทองของเขาปล่อยเสียงที่เจาะหูออกมาพร้อมกับประกายไฟที่เกิดขึ้นเป็นระยะอย่างไรก็ตามเขายังคงเจาะมันไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยคมที่ไม่ธรรมดาของกรงเล็บทองเขาเจาะเข้าไปได้ประมาณ2 นิ้วก่อนที่จะใช้นิ้วจิ้มไปที่เครื่องควบคุมวิญญาณอย่างรุนแรงทำให้เครื่องควบคุมวิญญาณระเบิดในทันทีด้วยประกายไฟว่าหวีเฮาดึงกรงเล็บทองออกทันทีเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นและประตูก็เปิดออกต่อหน้าเขาสิ่งที่ดีที่สุดในการเปิดประตูที่ปกป้องด้วยอาวุธวิญญาณคือการทำลายอาวุธวิญญาณที่ปกป้องมันมันไม่ยากเกินไปสำหรับเขาที่จะค้นหาวงแหวนเวทที่สำคัญเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทั้ง4คนภายในห้องปฏิบัติการก็หันหน้ามามองด้วยสีหน้าประหลาดใจพวกเขาต่างก็คิดไม่ถึงว่าหวีเฮาจะพังประตูเข้ามาพวกเขาไม่เคยคิดแม้แต่จะสงสัยว่าชายคนนี้จะมีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้เสียงเตือนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าฮั่วหวีเฮาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเลยและเดินไปที่ห้องทดลองเขาไม่ได้มองไปที่พวกเขาทั้ง4คนเลยด้วยซ้ำเขาเดินตรงไปยังที่เขาเพิ่งทำความสะอาดก่อนหน้านี้หญิงสาวตัวเล็กๆคนนั้นก็อุทานออกมาด้วยความโกรธว่าหยุดนะเจ้าก็สร้างความเสียหายให้กับห้องทดลองของเราเจ้าลืมสิ่งที่เราบอกเจ้าไปแล้วหรือถ้าเราเห็นเจ้าข้างในอีกครั้งเราจะจัดการกับเจ้าว่าหวีเฮาหยุดเดินและค่อยๆหันกลับมาสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ และสงสารในขณะที่เขาพูดว่าเดิมทีหลังจากเปิดประตูข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายแต่ในเมื่อพวกเจ้าไม่ต้องการมันข้าก็ขอโทษด้วยข้าสงสัยว่าพวกเจ้าเป็นผู้บุกรุกและจิวๆเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเจ้าข้าจะพาพวกเจ้าลงไปและส่งพวกเจ้าให้กับอาจารย์เซียนและในตอนนี้ชายหนุ่มร่างสูงที่อยู่ตรงหน้าทุกคนก็พูดออกมาอย่างไม่แยแสว่าไอเด็กเวรนี่มาจากไหนมันคิดว่าตัวเองเป็นใครเจ้าไม่คิดว่าเจ้ากำลังชกข้ามรุ่นหรือไม่เจ้าจะพาเราลงไปงั้นเหรอจิวๆก็ไม่พอใจเช่นกันมีเพียงชายหนุ่มที่หน้าตาดีคนนั้นเผยสีหน้าประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากนักว่าหวีเฮาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำอย่างไรเมื่อเขาพังประตูห้องทดลองนี้เขาต้องการแสดงความแข็งแกร่งให้คนเหล่านี้ได้ดูพวกเขาคิดว่าเขานั้นจะถูกรังแกง่ายขนาดนั้นจริงๆเหรอแสงสีทองสองประกายจากดวงตาของฮั่วหวีเฮาและวงแหวนวิญญาณสีขาวสีม่วงและสีดำก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาทั้งสี่คนก็ผงะเล็กน้อยเมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณของเขาปรากฏขึ้นวงแหวนวิญญาณสามวงนั้นไม่ได้มีค่าอะไรมากในสายตาของพวกเขาแต่ว่าสีของวงแหวนวิญญาณทั้งสามของฮั่วหวีเฮานั้นแปลกประหลาดเกินไปฮั่วหวีเฮาใช้ประโยชน์จากการตกตะลึงของพวกเขาวงแหวนวิญญาณที่1และ3ของฮั่วหวีเฮาก็สว่างขึ้นในเวลาเดียวกันรูม่านตาของฮั่วหวีเฮาเปลี่ยนเป็นสีขาวทันทีและวงกลมแสงสีขาวก็ขยายออกจากร่างกายของเขาในเวลาต่อมาบรรยากาศทั้งหมดของห้องทดลองบิดเบี้ยวเมื่อจิวจิวและคนอื่นๆมองมาที่เขาอีกครั้งพวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาพร่ามัวและคลุมเครือแม้ว่าจิวจิวและคนอื่นๆจะไม่ได้อยู่ภายในหอมิงเต๋อพวกเขาก็เป็นนักเรียนชั้นปีที่6ของโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราและพวกเขาถือได้ว่าเป็นชนชั้นสูงในโรงเรียนและพวกเขาจะยอมให้ฮั่วหวีเฮาโจมตีพวกเขาฝ่ายเดียวได้อย่างไรปฏิกิริยาของจิวจิวนั้นเร็วที่สุดส้มจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาร่างที่บิดเบี้ยวเล็กน้อยของฮั่วหวีเฮาในขณะที่ชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างๆนางก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นและควงกล่องรูปหกเหลี่ยมสีทองหกกล่องออกมาและกลายเป็นม่านแสงสีทองล้อมรอบพวกเขาและปกป้องพวกเขาไว้ภายในก่อนที่วงกลมแห่งรัศมีสีขาวของฮั่วหวีเฮาจะกระทบพวกเขาทั้งสี่คนปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาพร้อมกันเนื่องจากอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังนั้นต้องการพลังวิญญาณที่เพียงพอเพื่อให้เกิดผลสูงสุดปืนใหญ่ขนาดยักษ์ที่ไม่สมส่วนกับร่างกายของนางปรากฏขึ้นบนไหล่ของเด็กสาวร่างเล็กกระบอกปืนใหญ่นี้มีขนาดใหญ่กว่าปืนใหญ่สายฟ้าของเหือไส้โถและมันก็ดูค่อนข้างหนักส่วนว่าชายหนุ่มร่างสูงใช้ปืนใหญ่วิญญาณมากกว่า50กระบอกในสไตล์ที่แตกต่างกันแม้ว่าจะไม่ใช่กลยุทธ์ป้อมปืนแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เขาได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากและจำนวนปืนใหญ่ที่เขาใช้ออกมาก็ไม่ด้อยไปกว่าสิ่งที่กลยุทธ์ป้อมปืนธรรมดาสามารถทำได้น่าเสียดายที่พวกเขายังคงประเมินความสามารถของฮั่วหวีเฮาต่ำไปเมื่อรัศมีสีขาวของฮั่วหวีเฮาสัมผัสกับม่านแสงสีทองเข้มของพวกเขามันก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายราวกับว่าไม่มีสิ่งกีดขวางและพุ่งใส่พวกเขาทั้งสี่ทันทีดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวทันทีและความอ่อนแออย่างรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของพวกเขาการเคลื่อนไหวที่ตามมาของพวกเขาก็ดูเหมือนจะช้ากว่าปกติเนื่องจากอาการวิงเวียนศีรษะขาอ่อนแรงและความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขาเดินโซเซโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหญิงสาวตัวเล็กที่มีปืนใหญ่ขนาดมหึมาซึ่งเกือบจะเสียการทรงตัวในขณะนั้นเองฮั่วหวีเฮาก็หายตัวไปต่อหน้าพวกเขาหายไปในกองส้มที่ยังลอยอยู่ในอากาศเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ